มีคำแนะนำไหมคะว่าแบบพอร์ตอย่างเงี้ยมันควรที่จะแบบเก็บยังไงอะไรบ้าง
ส่วนตัวผมก็คือเป็นเด็กวิศวะครับก็มันไม่ต้องเป็น
อืม
certificate ก็ได้ คือแบบเขียนโปรแกรมอะไรง่ายๆ
อ่า
เหมือนเขียนเว็บไซต์ใส่ลงไป portfolio ตัวเองได้
อืม
สายแบบซอฟต์แวร์สายพวกคอมเอ็นอันนี้คือเขาไม่ดูกัน
อืมอืม สวัสดีค่ะน้องวินช่วยแนะนำตัวได้ไหมคะว่าตอนนี้มปลายเราเรียนที่ไหนแล้วก็กำลังจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนสาขาอะไรคะ
ชื่อวินวินครับจบมาจากเรียนสาธิตพัฒนา
อืม
แล้วกำลังจะไปเรียนต่อที่ประเทศจีนเจ้อเจียงครับ คณะ Electronic and Computer Engineering ครับ
พี่ถามหน่อยก็คือว่าได้เตรียมตัวอะไรบ้างแล้วก็เตรียมตัวแบบนานขนาดไหนกว่าที่เรารู้สึกว่าเราจะได้แบบมีความพร้อมในการเข้ามหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ top ของโลกเลย
ส่วนตัวก็คือเตรียมตัวเหมือนภาคอินเตอร์ของไทยเลยครับก็คือเก็บพวก
อืม
SAT IELTS มี portfolio ที่ทำให้ตัวเอง stand out แล้วพวก essay recommendation letter
อืม เรานอกจากที่จีนแล้วเราได้สมัครที่ไหนอีกไหมคะ
ก็เคยสมัครที่สิงคโปร์แต่คิดว่าที่จีนน่าจะดีกว่า
แล้วเราเลือกมาที่จีนเนี่ยเพราะอะไรเหรอคะ
น่าจะได้เรื่องภาษาด้วยครับคือในโปรแกรมก็คือ
อืม
co กับอเมริกาด้วย อาจจะได้แบบ cross กันว่าประเทศจีนดีดียังไง ประเทศอเมริกาดียังไง
แล้วเรารู้สึกว่าเราให้ความสนใจกับประเทศจีนตอนช่วงไหนเหรอคะ
ก็ช่วงปลายๆกำลังดูเลือก choice เรื่องมหาลัยด้วยครับ ก็คือแบบเทรนด์พวกอิเล็กทรอนิกส์พวกคอมพิวเตอร์เขาก็มาจากประเทศจีนเขากำลังพัฒนา
อืมอืม เริ่มเตรียมตัวที่เมื่อกี้เราบอกไปอะพวก SAT พวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราเริ่มเตรียมตัวตอนเราอยู่ชั้นไหนเหรอคะ
น่าจะเป็นม.4 ครับ
แล้วเราแบบพอเราถ้าเรามองกลับไปเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวใหม่หรือว่าเตรียมตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเตรียมตัวยังไง
ที่จริงมันก็มีแบบ work life balance มันต้องเล่น มันต้องแบบทำกิจกรรม ก็อยาก balance ว่าอันไหนสำคัญก็ IELTS กับ SAT น่าจะเป็น2 priority สำคัญ
เรามีคำแนะนำไหมคะว่าแบบพอร์ตอย่างเงี้ยมันควรที่จะแบบเก็บยังไงอะไรบ้าง
ส่วนตัวผมก็คือเป็นเด็กวิศวะครับก็มันไม่ต้องเป็น
อืม
certificate ก็ได้ คือแบบเขียนโปรแกรมอะไรง่ายๆ
อ่า
เหมือนเขียนเว็บไซต์ใส่ลงไป portfolio ตัวเองได้
อืม
สายแบบซอฟต์แวร์สายพวกคอมเอ็นอันนี้คือเขาไม่ดูกัน
อืมอืม อ่า
เขาดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง
อ่ะถามหน่อยว่าเราได้ offer จากที่ไหนบ้าง
ก็ที่แรกก็คือซีอานเจียวตงลิเวอร์พูล
อืม
อันที่สองคือเจ้อเจียงแล้วก็อันที่สามคือเซี่ยงไฮ้เจียวตง
แล้วเห็นเราได้ทุนการศึกษาด้วย
ครับ
อันนี้เล่าได้ไหมคะว่าได้ทุนอะไรมา
เป็นทุนบริษัทของ SCG ครับ
อืม
ทุกปี SCG เขาก็จะมีเปิดรับสมัครบุคคลภายนอกครับ
อืม
เขาจะระบุมาเลยว่าต้องเป็นประเทศไหนเขาจะเปิดเป็นประเทศจีนกับอินเดีย
อืม
แล้วในนั้นก็คือเขาจะมี list มหาลัยว่าเขาอยากได้มหาลัยไหน แล้วเราไปสมัครมา เราได้ offer เราค่อยมาสมัคร SCG
ทุนนี้ครอบคลุมอะไรบ้างเหรอคะ
มี living expense ตามที่เราจ่าย
อืม
มีค่าเทอม ค่าหอ
อืม
ค่าเดินทาง
โอ้
ค่า flight
ว้าว
แล้วมีเบี้ยเลี้ยงเพิ่ม แล้วก็มีค่าประกัน
หลังจากที่เราสมัครไปแล้วอ่ะมันต้องผ่านขั้นตอนอะไรอีกไหมคะ
ก็คือเรา apply ไป แล้วเขาจะส่งอีเมลมาว่าเขาต้องการอะไรบ้างทำ
อืม
slide show เพื่อไป
อืม
on-site interview ว่าแบบ
อ๋อ
เราสำคัญยังไง เรากลับมา 4 ปีเราจะช่วยอะไรเขาได้ ทุนนี้จะเป็นประโยชน์อะไรกับเรา เตรียม port เตรียมอะไร เตรียม CV เขาก็คือต้องมี one page CV ว่าแบบสรุปเลยว่าเราทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ
แล้วเขาจะคัดมาว่าเอ้ยคนไหนคนไหนน่าสนใจ
ค่ะ
second round ก็คือทำเป็นวิดีโอ interview ครับ เขาจะมีคำถามมาแบบ 5 คำถาม
ค่ะ
แล้วก็ record ไป ครั้งที่ 3 phone interview เขาจะถามว่าทำไมเราเลือกประเทศจีน ทำไมมหาลัยนี้มันดียังไงแล้วเราจะทำอะไรให้
อืม อืม
SCG แล้วสุดท้ายก็คือ15 to 30 minutes interview on site
แน่นอนคือเขาให้ทุนเราแล้วเราก็ต้องกลับมาทำงานให้เขาใช่ไหมเราติดสัญญากี่ปีแล้วคะ
Return four สี่ 4 ปี
4 years แล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มไหมในมุมมองของเรา
ก็ถือว่าแบบก็คิดว่ามันก็คือทางผ่านก็เหมือนจบมาแล้วมีงานทำ confirm
เราคาดหวังอะไรกับอนาคตเราในหนึ่งปีข้างหน้าก็ได้ว่าเรารู้สึกว่า win ในวันนี้กับ win ในหนึ่งปีเนี่ยมันต่างกันยังไง
น่าจะแบบได้ skill ที่มากขึ้นนะครับแบบเหมือนไปประเทศจีนต้องได้ภาษาแหละก็คือต้องสื่อสารกับเขาเป็น
อืม ค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าแบบเรามีความกังวลไหมว่าแบบเอ้ยเราเพิ่งเริ่มเรียนภาษาจีนเราไปแล้วเราจะใช้ชีวิตได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือผมไม่รู้ว่าจะ expect ไงดีอะผมก็คือแบบไปเผชิญหน้าเอาเอง
อืม แล้วเรามีเขาเรียกว่าแบบเตรียมใจไหมว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติเราเจอ hardship หรือว่าเจอความยากลำบากอะไรเราจะรับมือกับมันยังไง
คือผมส่วนตัวผมเป็นคนชอบท้าทายอยู่แล้ว ถ้าเจอแบบ road block หรือว่าอะไรผมก็น่าจะมีแบบ connection ว่า
อืมอืม
ผมคุยกับใครได้ผมคุยกับ
อืมอืม
พี่ staff ในเอเจนซี่นี้ได้
อืมอืมอืม
ผมมีเพื่อนเป็นคนไทยที่เรียนคณะเดียวกัน
อืม
เขาพูดภาษาจีนได้
อืม
เขาก็น่าจะช่วยเราได้ครับ
อ่าแล้วในมุมมองของวินเองเนี่ยคือพี่รู้สึกว่าวินเป็นคนเก่งอยู่แล้วแล้ววินรู้สึกว่าแบบอ่ะเราเป็นคนเก่งแล้วเราทำไมถึงอยากจะใช้บริการเอเจนซี่อะคะ
คือทางเอเจนซี่เขาน่าจะเป็น professional แล้วมาดีล
อืม
มหาลัยได้น่าจะง่ายง่ายกว่า
อืมอืม
คือแบบสะดวกอะครับ คือมันสะดวกกว่า
อืมอืม จริงๆพี่ว่าแบบมันก็เป็นการลงทุนอันนึงให้กับตัวเราเองเนาะคือมันก็คือแบบไม่พลาดใช่ไหมว่าแบบเอ้ยเราทำทุกอย่างตาม
ครับ
step แล้วเราก็คือโฟกัสในสิ่งที่เราควรจะโฟกัสในตอนนั้นเนี่ยเพราะตอนนั้นคือเราก็ต้องมีอย่างอื่นที่เราต้องเตรียมอยู่ใช่ไหมมันไม่ใช่แค่ว่าแบบทำอย่างเดียวแล้วเราไม่ต้องทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเรามีความแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
looking forward ไปสู่อะไรมากที่สุด
เหมือนน่าจะเจอสังคมใหม่ๆเลยอะครับแบบ
อืม
คอร์สผมมีเรียนกับเด็กจีน
อืม
แล้วอยากไป exchange culture กับเขาว่าเอ้ยเขาเรียนหนักจริงไหมว่างๆเขาทำอะไรก็น่าจะไป
อืม
exchange กับเขาแล้วไปเรียนรู้กับเขาว่าทำไมเขาเก่งอย่างนี้
แล้วสำหรับนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวอยู่ประมาณม .4 ม .5 ม .6 อย่างเงี้ยเราอยากจะบอกเขาอะไรดีในตอนนี้ที่เขาแบบว่าเอ้ยมีความคิดอยากจะไปจีนอย่างเงี้ยเขาควรจะเตรียมตัวอะไร
ก็อย่างหนึ่งคือเตรียมพวก academic
อืม
ก็เตรียมพวก standard test
อืม
พวก SAT IELTS แล้วถ้าอยากไปเป็นภาคจีนต้อง HSK ด้วย อันนี้คือเรื่องปกติที่ทุกคนต้องทำอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าอยาก
ค่ะ
stand out ก็คือ ทำพอร์ตทำพอร์ตไปว่าเราชอบอะไร
อืม
เรามี passion อะไร
อืม
อาจารย์จะได้รู้ว่า เอ้ย เรามี skill อันนี้มา แล้วคือสัมภาษณ์ก็คือง่ายเพราะเขาจะถามเรื่องที่เราเขียนแหละ
อืม อืม
ถ้าไม่มีอะไรให้เขาแบบสัมภาษณ์เลย เขาอาจจะถามโจทย์เลขยากๆที่เราคิดไม่ทันก็ได้
อืม
ก็อาจจะเป็นแบบวิธีที่ทำให้สัมภาษณ์ง่ายขึ้น
แล้วตอนที่สัมภาษณ์อะเรามีได้เจอคำถามไหนไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคำถามนี้ยาก
เราจะปรับตัวได้ไหมกับการที่ไปเปลี่ยน
อ๋อ
culture totally different culture น่าจะเป็นคำถามที่แบบต้องคิดหน่อย
อืม
ว่าเราจะตอบไงดี
เราเมื่อกี้น้องวินได้พูดถึงเรื่อง passion อะพี่รู้สึกว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยคือเขายังหา passion ยังหาตัวเองไม่เจอเราหาเจอได้ยังไงเราใช้วิธีอะไรบ้างเหรอคะ
อย่าปิดโอกาสตัวเองนะแบบมีอะไรทำเขามีอะไรเสนอมาก็ลองทำดูแล้วลองหาตัวเองว่าแบบเราชอบไหมถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำต่อ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
หรือถ้าเราชอบเราก็ค้นคว้าเอาเอง
อ่าแล้วเรารู้ตอนไหนตอนที่เราอยู่ชั้นไหนว่าเราอยากจะเรียนคอมพิวเตอร์
เออมสามครับ
โอ้เร็วมากเลยนะ
ก็มีคือมีคนชวนมา
อืม
แบบให้ลองทำดู
อืม
แล้วเราก็แบบตอนแรกเราก็ไม่รู้สึกว่ามันชอบตั้งแต่คลิกคลิกแรกเลย
อืม
แบบแต่ว่าเราก็คือลองพยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองคือแบบลังเลอยู่ว่าเอ้ยเรามาสายนี้ไม่คิดเรื่องอาชีพเลยครับก็คือแบบ
อ่า
เอ้ยมีอันนี้มีเขียนเว็บไซต์นะ
อืมอ่าเพราะฉะนั้นก็คือน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าแบบอาจจะมีตั้งคำถามอยู่ก็คือลองทำเลยดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็จะรู้ตัวถ้ารู้ตัวยิ่งเร็วก็จะเตรียมตัวได้ยิ่งเยอะ
ครับ
สุดท้ายละเรา looking forward อะไรมากที่สุดในเจอเจียง
ในเจ้อเจียงก็ที่จริงก็คืออยาก survive 4 ปีให้ได้ เพราะว่าแข่งกับเด็กจีนอยู่ คืออยาก experience อาจารย์ที่ cross กันมาก คือแบบทางอิลลินอยส์ครับ
อืม
เขาก็จะส่งพวกอาจารย์มาสอนตอนช่วงเทอมแรกๆ
ค่ะ อืม
แล้วเทอมสุดท้ายก็จะเป็น
ค่ะ
teacher จาก
เจอเจียง
เจ้อเจียงมาประสานต่อ
อ่า
อยากรู้ว่าการวิธีการสอนจากอเมริกากับจีนมันเป็นยังไง
อืม
แล้วก็สุดท้ายข้อสอบมันจะเป็นไง
อืม
<laughs> ก็
<laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่มีโอกาสมาสัมภาษณ์เราขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ